สวัสดีครับวันนี้กับพบกับ PORJAI Rider กันอีกเช่นเคยครับผมคลิปนี้นะฮะก็ถึงเวลาแล้วก็วาระแล้วนะครับผมในการเปลี่ยนยางนะครับผมกับรถคู่ใจของผม Harley Davidson Sportster สี่สิบแปดนั่นเองครับ อ่ะยางรอบนี้ก็จะมาเปลี่ยนยางหลังนะครับผมซึ่งมันหมดแล้วเดี๋ยวดอกเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีเดี๋ยวพาไปชมนะตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านนะครับ ระยองบิ๊กไบค์นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูสภาพยางกันก่อนแล้วกันนะครับ มาดูสภาพยางก่อนแล้วกันนะครับผมนี่เป็นยางที่ผมใช้มานะครับ ก็บอกว่าเป็นยางของ Bridgestone นะครับ ไอตัว Battlax H ห้าสิบ นั่นเองครับใช้จนแบนหมดแล้วนะครับ นี่แล้วก็ดอกดอกยางไปหมดแล้ว จริงๆก็ฝืนใช้ได้อยู่นะแต่ผมเลือกที่จะไม่ฝืนแล้วกันนะครับเพราะว่า ด้วยความปลอดภัยของผมนะการเดินทางใช้งานของผมเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ใช้ตลอดอยู่แล้วนะครับนี่ก็เป็นอ่านี่อันนี้คือดอกยางลายยางเต็มๆของเขานะครับเนี่ยจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบแนวนี้เนาะก็ผมเคยรีวิวไปแล้วนะ ลองไปติดตามอีกทีได้นะครับพูดถึงของเรื่องอายุการใช้งานของมันนะ ก็ต้องบอกว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ไอตัว Bridgestone ที่ผมเปลี่ยนไปเนี่ยผมเปลี่ยนตอนประมาณ สองหมื่นห้าพัน หรือ สองหมื่นหกพัน นี่แหละครับนะฮะ ตอนนี้เลขไมล์ก็ประมาณ สี่หมื่นสามพัน นะครับ ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับกับราคาที่ จ่ายไปนะฮะ เมื่อเทียบกับ แบรนด์อื่นๆนะครับที่ผมได้ทดลองใช้เนาะแล้วรอบนี้ก็ตัดสินใจใช้ Bridgestone อีกเช่นเคยนะครับด้วยความที่ประสิทธิภาพของยางเนี่ยมันโอเคเลยแล้วก็หนึบด้วยเข้าโค้งเนี่ยต้องบอกว่าเกาะถนนได้ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยว เปลี่ยนเสร็จมาชมกันอีกทีแล้วกันนะใครที่สนใจก็ลองดู รอบนี้เนี่ย ใช้ร่วมๆเกือบ สองหมื่น โลอ่ะคุณผู้ชม ก็เยอะนะถ้าเทียบกับไอตัว Michelin Scorcher สามสิบเอ็ด นะครับที่เป็นยางเดิมติดรถเนี่ยอันนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนที่ประมาณ หมื่นแปดพัน กิโลเนาะถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะแต่เนี้ยผมฝืน ฝืนใช้มาเกือบเยอะพอสมควรจริงๆแล้วมันก็ จะเปลี่ยนหลายรอบแล้วแต่ว่ามันยังเหลือนิดๆหน่อยๆเจอน้ำเจออะไรนี่ลื่นเลยนะครับจะขี่มา อ่ะเดี๋ยว เปลี่ยนกันดูครับรอบนี้เส้นหลังเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าราคามันปรับขึ้นนะจากแต่ก่อนเนี่ยผมเปลี่ยนใช่ไหมเส้นหลังมันอยู่ประมาณ หกพันสองร้อย หกพันหนึ่งร้อย นะครับที่เคยเปลี่ยนตอนนี้ราคามันโอ้โหอัพมาค่อนข้าง เยอะพอสมควรนะ ก็เช็คที่ตามเพจแล้วก็เช็คที่ร้านเนี่ยมันอยู่ที่ หกพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับเส้นหลังนะส่วนเส้นหน้าเนี่ยยางหน้าเนี่ยก็อยู่ประมาณ ห้าพัน บาท ห้าพัน บวกลบสองร้อยเนี่ยประมาณนี้ผมจำไม่ได้นะใครที่อยากลองแล้วก็สนใจยางของ Bridgestone นะครับก็ลองแนะนำดูหนึบ เล่นโค้งดี วิ่ง ทางตรงก็ดีนะครับ แล้วก็ เหมือนเขาทำมาเพื่อรองรับกับรถ อย่างเราเลยอะฮาร์เลย์โดยเฉพาะเลยนะครับนะโอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวพาชมร้านหน่อยแล้วกันว่าร้านนี้มีอะไรบ้างแล้วก็ร้านนี้เนี่ยเขารับเปลี่ยนยางแล้วก็น่าจะมี service ด้วยนะครับเกือบรถทุกรุ่นเลยนะครับลองเข้ามาดูได้ครับอยู่ตรงบริเวณอ่าเขาเรียกว่าเส้นนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกเส้นอะไรแต่มันคือเส้นที่ ขนส่งใหม่นะครับของระยองนั่นเองนะครับเนี่ยร้าน ก็ประมาณนี้นะครับร้านเขาก็มีถ่ายมันเครื่องนะครับนี่เกือบหลายๆโอ้มีหลายแบรนด์เลยนะครับผม ยางก็มีนะครับทุกรุ่นเลย หรือ สนใจรุ่นไหนก็สอบถามกันดูได้นะครับ หมวกกันน็อกก็มีนะฮะ ก็ลองเข้ามาชมมาเลือกกันดูได้ครับอืม อะไรต่างๆมี ครบเลยพระบุงพระเบรก ชุดก็มีนะครับถุงมือก็มีนะครับ นี่ก็พยายาม อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะว่าคลิปนี้คือมาเปลี่ยนยางนะครับแต่ดีมาร้านก็เลยอขอถ่ายให้ชมหน่อยแล้วกันว่าร้านเขามี เกือบทุกๆอย่างนะครับ นี่มีสเปรย์ด้วยเออ นี้ จริงๆสายเรามันไม่ค่อยได้บำรุงรักษาโซ่อะไรเยอะเนาะ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้พวกสเปรย์พวกนี้ อันนี้ปกติแล้ว service บิ๊กไบค์ใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
อืม แล้วก็ ยางก็เปลี่ยนทุกอย่าง
ก็คือทำให้ได้หมด
ตั้งแต่รถเล็กรถเล็กได้รถเล็กยันรถใหญ่เลยป่ะครับหรือว่าเฉพาะบิ๊กไบค์
อ่า ได้ได้ก็อย่างเวปป้าก็ทำค่ะแต่จะเป็นพวกเปลี่ยนยางกับถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยแต่ถ้าอุปกรณ์ตกแต่งเราจะไม่มีสต็อกสินค้าแต่ว่าถ้าลูกค้า
อ่า อืม
จัดหาของมาแล้วให้เราติดตั้งให้ก็ยินดีได้ทุกซีซี ก็ทำตั้งแต่
อืม
service ทั่วไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเล็กๆน้อยๆยันยกเครื่องได้เลย
ได้เลยเนาะ
จ้ะ
ครับผมโอเคระยองบิ๊กไบค์แล้วอีกร้านนึงมันคืออะไรนะครับพี่
ค่ะ ระยองบิ๊กไบค์ อ่าคือเป็นร้านเดียวกันค่ะแต่เราแยกออกไปเป็นเราจะจำหน่ายของ
ร้านเดียวกันใช่ไหม
Pirelli กับ Bridgestone
ครับอืม
จะแยกยางออกไปเฉยๆค่ะ
อ่าโอเคได้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นี่ครับ ก็ลองมาชมกันดูครับ สายบิ๊กไบค์ โอเคเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอให้ท่อมันเย็นหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนยางเดี๋ยวมาดูยางกันดูครับว่าที่ผมใช้ไปเนี่ยมัน มันสึกเยอะแค่ไหนเนาะโอเคครับ โอเคครับคุณผู้ชมนี่ก็ถอดออกมาแล้วนะฮะ นี่จริงๆมันจะมี ให้ดูนะครับเป็นสะพานยางเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูยางใหม่นะฮะ อ่ามันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ใช่อยู่ตรงนี้นะเนี่ยอันนี้คือยางใหม่นะครับมันจะกลมแบบนี้เลยแล้วก็ร่องต่างๆก็จะลึกอย่างนี้เลยนะครับอันนี้คือยางที่ผมใช้ไปแล้วนะครับ ดูจากสภาพยางเนี่ย แล้วก็ยางก็จะแบนๆนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับจริงๆก็ไม่ควรให้มันถึงสะพานยางแบบนี้เนาะ เพราะว่าการเจอน้ำเจออะไรเนี่ยจริงต้องบอกว่าขี่เจอน้ำเนี่ยของผมเนี่ยลื่นแล้วนะ <laughs> ลื่นเลยครับแบบท้ายปัดเลยนะครับนี่ก็ถึงเวลาแล้วที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ประมาณนี้ ก็ใช้ดีครับจริงๆ ถอดออกมาแล้วฮะโอเคเดี๋ยวรอ ถอดยางแล้วก็ใส่ยางใหม่เข้าไปนะครับผม เดี๋ยวให้ดูสภาพยางอันเก่าผมหน่อยนะครับผมดูดิตั้งได้เลยนะครับ ดูความแบนของมันแล้วก็ดูระยะยุบของมันเนาะ ผมจะกดให้ดูนะครับ ถือว่าเขาทำมาเพื่อรองรับรถที่มีน้ำหนักเยอะๆมากๆครับเมื่อเทียบกับไอตัวดันลอปที่ผมเคยใส่ใช่ไหมนั้นเนี่ยกดไปนี่คือยวบเลยนะครับ อันนี้คือกดไปก็ยังแข็งอยู่นะครับแก้มยางนี่บอกเขาทำมาโอเคเลยอะ แข็งมากครับแข็งมาก โอเคเลยถือว่าประทับใจครับกับ Bridgestone นะกับการใช้งานมา ร่วม สองหมื่น โลแล้วนะครับก็แนะนำเลยครับผม H ห้าสิบ ตัวนี้ ลายยางก็สวยดีขายแบบออกซิ่งๆนะฮะ อ่า โอเคสภาพยางประมาณนี้ นี่ครับแล้วก็ใส่ยางใหม่แล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวไปรอดูกัน นี่ครับ ยางใหม่ก็จะกลมกลิกนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับคุณผู้ชม นี่กับการมาเปลี่ยนยางนะครับผมร้านระยองบิ๊กไบค์นะครับอยู่จังหวัดระยองนะก็มียางนะครับส่วนมากก็จะเป็นยาง Pirelli แล้วก็ของ Bridgestone ก็มีนะครับ เปลี่ยนไปเรียบร้อยครับใช้ยางเดิมนะ H ห้าสิบ นะครับผม ผมถือว่ายังโอเคอยู่ ผมประทับใจแล้วก็พอใจกับมันนะครับทำไมผมถึงเลือกใช้ยางเดิมเนาะเพราะว่าถ้าใครติดตามอยู่ผมก็จะพยายามลองยางใหม่ๆลองยางแบรนด์อื่นๆนะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่า รถเราเนี่ยมันเหมาะกับยางอะไรเนาะซึ่งหลังๆผมก็จะแนะนำเป็นยางอ่ามิชลิน Scorcher สามสิบเอ็ดนะครับซึ่งมันก็เป็นยางติดติดรถแต่พอได้มาลองนะครับ Bridgestone H ห้าสิบ เจ้าตัวนี้นะกับการใช้งานของผมเนี่ยการขี่เหมือนเดิมการแบบ ใช้งานจริงๆจังๆอ่ะ พอมาดูระยะทางเนี่ยผมรู้สึกว่าโอเคเลยอะราคาก็ย่อมเยาวนะครับถ้าเป็นคู่เนี่ยก็ตกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ใช่ไหมฮะแล้วก็โอเคยังพอรับได้ยางเส้นหลังเส้นเดียวเนี่ยก็ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ แล้วกับการใช้งานเนี่ยระยะทางร่วมๆ สองหมื่น โลนะผมถือว่าประทับใจมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่องไมล์ผมนี่ ตอนนี้ไมล์ผมมัน สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลใช่ไหม ตอนนั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็คือนะอย่างที่บอกเปลี่ยนตอนประมาณ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน หรืออะไรประมาณเนี้ยผมจำจำไม่ได้นะครับก็ใช้มาหมื่นกว่านี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับกับระยางแบบนี้เนาะแล้วก็ที่สำคัญคือยางเจ้าตัว Bridgestone H ห้าสิบ อันนี้เนี่ย คือวิ่งทางดำทางถนนตรงๆเนี่ยค่อนข้างดีเลยครับหนึบพอสมควร อ่า ทางโค้งเป็นอย่างไรนะ ทางโค้งเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมชอบมากแล้วก็ประทับใจมากครับ เพราะว่าพอเวลาเข้าโค้งเนี่ยยางเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยรับกับโค้งไปแบบ smooth มากอ่ะเรามันเรียกว่ามันเรามั่นใจอ่ะกับการเข้าโค้งมากมากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนทางฝนตกทางเปียกก็แน่นอนครับลายยางเขาโอเค ก็ขี่ได้สบายๆครับ แต่ต้องบอกว่ารถเนี่ยมันเป็นรถพละกำลัง torque สูงใช่ไหมฮะ พอเจอทางน้ำทางอะไรเนี่ย มันไม่มีระบบ traction ไม่มีอะไรเนาะ พอเติมคันเร่งเนี่ยมันก็จะมีฟรีบ้างนะครับ อันนี้ก็ต้องขี่อย่างปลอดภัยเนาะ อาจจะเป็นทุกๆรุ่นเลยนะครับ เรื่องกับการขี่ลุยฝนหรือขี่เจอทางน้ำเนี่ยก็ระมัดระวังกันทีหนึ่งนะครับ แต่เนี่ยประทับใจมากครับ เข้าโค้งดีเยี่ยมเลย อ่ะก็ประมาณนี้ครับกับการมาเปลี่ยนยางรอบนี้ เจ็บตัวอีกแล้วครับ โดนไปอีก หกพันแปดร้อย บาทครับคุณผู้ชมก็ฝากไว้ครับกับร้าน ระยองบิ๊กไบค์นะครับ ใครที่อยู่โซนนี้นะครับ จังหวัดระยองหรือจันทบุรีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าสะดวกนะครับ มาเปลี่ยนยางแล้วก็มา service ได้นะครับ ที่ร้านระยองบิ๊กไบค์นะ รถบิ๊กบุงบิ๊กไบค์ได้หมด รถเล็กก็มีทำครับ เปลี่ยนยุงเปลี่ยนยาง อาจจะมีอ่า service ต่างๆ บ้างนะครับ ก็มีรับนะครับผมนะ โอเค ฝากไว้ครับกับชาวฮาร์เลย์ของเราโซนระยองร้านนี้ โอเคเลยครับ แนะนำแล้วก็บริการประทับใจมากครับ อ่ะ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวไปลอง test ยางก่อน สวัสดีครับ